ตัวของผมเนี่ยเป็นคนไทยคนแรก ๆ เลยฮะที่ทำคลิปเกี่ยวกับ Forsaken ผมเนี่ยเล่นเกมนี้มาตั้งแต่สมัยที่คนเล่นเนี่ยมันยังไม่แตะหมื่นด้วยซ้ำส่วนตัวเนี่ยผมชอบเล่นเกมนี้นะ ผมเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ประเภทที่ว่าจะทำคลิปด้วย passion ซะส่วนใหญ่นะฮะ คือผมเนี่ยจะไม่ค่อยเล่นอะไรที่มันตามกระแสเท่าไหร่ ผมชอบเลือกเล่นเกมที่community มันเล็กๆฮะ มันอบอุ่นดีที่ผมเนี่ยได้ไปสร้างคอนเทนต์อะไรในนั้น ซึ่งในช่วง 10-11 เดือนก่อนเนี่ย Forsaken มันก็คือแบบนั้นเลยฮะ มันเป็นเกมที่ทุกอย่างดูน่าตื่นตาตื่นใจไปหมด แล้วก็community ก็ไม่ได้toxic เหมือนปัจจุบันด้วย เกมมันมีสไตล์ของมันที่unique มันมีระบบการเล่นที่น่าสนใจ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย Forsaken เนี่ยก็ได้กลายเป็นหนึ่งในเกมสามัญประจำบ้านของ Roblox นะฮะ หลายๆคนเนี่ยเริ่มหันมาเล่นเกมนี้ คนเล่นเป็นหมื่นเป็นแสนแทบทุกวัน ซึ่งผมดีใจกับเกมนี้นะที่เกมที่ผมชอบเนี่ยมันสามารถมาไกลได้ แต่ทว่าการที่มาไกลได้ขนาดนี้เนี่ยก็แลกมากับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันต้องหายไปฮะ รวมถึงการที่เกมนี้เนี่ยมีดราม่าและปัญหามากมายด้วย จนสุดท้ายในเกมนี้เนี่ยมันก็ไม่สนุกอีกต่อไปสำหรับผมแล้ว โดยเฉพาะเรื่องการอัปเดตแต่ละอย่าง คุณลองดูอย่างเช่นโนริ Guess 6หรือแม้แต่ตัวใหม่อย่าง Nosferatu skill มันก็คูคิดเลยเปล่าวะ แค่ปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยให้มันดูunique มากขึ้น แต่โดยรวมมันก็คือตัวละครตัวเดิมอะคูคิดมันไม่ใช่คนแล้วฮะ มันคือ template แล้วตอนนี้ รวมถึงการอัปเดตต่างๆของ Forsaken ก็ skin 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 คือ ผมรู้สึกว่า Forsaken มันไม่ได้มีการอัปเดตอะไรที่มันน่าสนใจเหมือนแต่ก่อนแล้วอะรวมถึงชีวิตของ content creator ที่ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากขึ้นด้วยเช่นกันนะฮะ และอย่างที่บอกไปนะฮะว่าผมเป็นคนทำคลิปตาม passion ซึ่งสมัยก่อน Forsaken มันตอบโจทย์มากเลยในตรงนี้ และใช่ฮะในยุคสมัยที่ส่วนตัวผมไม่ได้ enjoy กับ Forsaken ขนาดนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้การผลิตคลิปของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ยากลำบากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะฮะรวมถึงการที่ FC เนี่ยพยายามที่จะเร่งให้ผมทำคลิปเกมนี้นะฮะก็เห็นได้ชัดที่สุดก็คือคลิป Music Tier List เนี่ยแหละ ทุกครั้งที่เกมมันมีมินิอัปเดตอะไรมาอย่างนี้นะฮะที่แบบมี skin มีเพลงเล็กๆน้อยๆเพิ่มเข้ามาก็หลายๆคนก็พยายามจะให้ผมทำให้ได้นะถึงแม้ว่าผมจะพยายามบอกไปหลายครั้งแล้วว่า ผมอยากจะรอให้เพลงมันเยอะๆก่อนนะฮะแล้วค่อยทำออกมาเป็นคอนเทนต์ดีๆให้ทุกคนได้ดูกันมากกว่า คือถ้าเกิดทุกคนดูช่องของผมแล้วก็สังเกตตัวของผมแล้วก็น่าจะพอสังเกตกันได้อยู่บ้างนะฮะว่าผมเนี่ยจะไม่ค่อยขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สักเท่าไหร่คือถ้าเกิดทุกคนอยากจะกดเนี่ยก็น่าจะกดกันเองอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่ผมคิดนะคือถ้าเกิดไม่ใช่พวกคลิป fan art อะไรพวกเนี้ยฮะคือผมจะไม่ค่อยขอไลค์เลย คือผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยจริงใจกับคลิปของผมมากกว่าแบบว่าถ้าเกิดชอบก็คือชอบ ถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ Forsaken สมัยนี้มันเริ่มเน่าก็คือเรื่องดราม่านั่นแหละฮะ ซึ่งแน่นอนนะฮะว่า Forsaken เนี่ยมันเป็นเกมดัง ถ้ามันจะมีเนี่ยมันก็ไม่แปลกอยู่แล้ว แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันมีดราม่าค่อนข้างที่จะหนักฮะ ก็ developer หลายๆคนของเกมนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะ ถอนตัวนะฮะ แล้วก็เลิกที่จะพัฒนาเกมนี้กันแล้ว content creator หลายๆคนก็เลิกทำเกมนี้ด้วยเช่นกันนะฮะ ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง คือผมอยากจะบอกว่ารายได้ของ Forsaken เนี่ย 85%เนี่ยมาจากเด็ก ๆ นะฮะ ที่เล่นเกมนี้ และไม่ว่าเขาจะอัปเดตอะไรเนี่ยเขาก็จะเล่นเกมนี้อยู่ดี ส่วนอีก 15%เนี่ยมันจะมาจากผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยแหละฮะ ซึ่งมันก็ทำให้ในช่วงหลังๆเนี่ยเหล่า Dev Forsaken เนี่ยก็ไม่ค่อยฟัง suggestion หรือว่า feedback ของเราผู้เล่นธรรมดาอย่างพวกเราแล้วนะฮะในจะเรื่องการแบ่งรายได้ของในทีมงานอีกทีนึงอีกนะฮะที่มันก็ค่อนข้างจะเน่าเฟะตามไปด้วย Forsaken ฮะเลือกที่จะเพิ่มแต่อะไรใหม่ ๆ เข้ามา แล้วก็เลือกที่จะ เพิกเฉยต่อสิ่งเก่าๆที่ตัวเองเคยทำเอาไว้ ทั้งดราม่าเก่าๆของเกมที่มันยังไม่เคลียร์หรือว่า system ต่างๆของเกมที่มันยังไม่เสถียรก็เขาก็ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้น ในเมื่ออีก 85%ก็ไม่สนใจอยู่แล้วว่าเกมมันจะเป็นยังไงและจะเล่นต่อไปเรื่อยๆเขาก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปสนใจถูกไหมล่ะ และถ้าเกิดอีก 85%ของ Forsaken Fandom เนี่ยมันเป็นแบบนั้น เป็นพวกที่เชื่ออะไรค่อนข้างง่าย กดเข้าไปดูคลิปคลิกบง clickbait ได้ง่าย คิดสภาพว่าถ้าเกิด GOUSB 252 หันไปทำคลิปแนวนั้นบ้าง คอยหากินกับความคิดด้านลบของคนอื่น ถ้าเกิดผมทำแบบนั้นผมก็คงจะมี sub เยอะกว่านี้ มีคนดูเยอะกว่านี้ ผมอาจจะมีเงินเดือน 20,000 30,000 หรืออาจจะเป็นแสนเลยก็ได้ แต่ตัวตนของผมอะถึงผมจะรู้ว่ามันจะได้เงินดี มันจะได้ยอดวิวที่ดีกว่า ผมก็ไม่อยากจะทำคลิปแนวนั้นอยู่ดีอะ ผมไม่อยากจะใช้ clickbait ขนาดนั้น ผมไม่อยากจะสร้างข้อมูลปลอมๆมาเอามาเล่า ผมอยากจะแค่ลงคลิปรีวิว ลงคลิปวิเคราะห์ ถึงแม้ผลตอบรับมันจะน้อย แต่ผมอยากจะได้แฟนคลับที่คอยติดตามผมจริง ๆ อย่างที่ผมเคยบอกไปนั่นแหละ ผมอยากได้แฟนคลับที่จริงใจและแน่นหนามากกว่ามาจำนวนมากแล้วก็หายไปตามกาลเวลานะฮะ ผมอยากให้คนดูเนี่ยติดตามที่ตัวตนของผมนะฮะ ติดตามในสิ่งที่ผมเป็น ซึ่งถ้าเกิดพวกคุณเป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็ผมขอขอบคุณพวกคุณจริงๆนะผมเนี่ยเป็นคนทำคลิปด้วย passion การที่มีพวกคุณอยู่เนี่ยมันเป็นการเติมไฟให้ผมเรื่อยๆ พวกคุณรู้หรือเปล่าฮะว่าคลิปไหนของผมที่วิวมันน้อย แต่ว่าคนกดไลค์มันเยอะเนี่ย ผมจะรู้สึกดีใจมากเลยนะ ก็ใช่ฮะผมเป็นคนที่ทำคลิปตาม passion ของตัวเองนะฮะทำตามไฟและเสียงหัวใจของตัวเอง ก็ถ้าเกิดผมไม่อยากจะทำ Forsaken ก็แค่ขออย่างหนึ่งว่าอย่าพยายามบังคับให้ผมทำมันเลยนะฮะ ผมอยากจะทำคลิปที่ตัวของผมมัน enjoy คือพวกคุณเข้าใจใช่ไหมครับว่าคลิปที่ต้องทำกับคลิปที่อยากทำเนี่ยมันต่างกันนะฮะ ตอนแรกเนี่ย Forsaken ตอนที่ community มันยังไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก มันคือคลิปที่ผมอยากทำกับผมจนกระทั่งหลังๆ พอมี FC ที่จะมาดู Forsaken คาดหวังมากๆ มันเริ่มกลายเป็นคลิปที่ผมต้องทำไปแล้ว และด้วยความที่เกมระบบมันก็เริ่มเน่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันทำให้ผมเริ่มรู้สึกไม่ enjoy กับเกมนี้ และช่วงนี้ผมเองก็ค่อนข้างจะ enjoy กับเกมอื่นนะฮะ อย่างเช่น Outcome Memory หรือ Die of Death ซึ่งมันมีหลายอย่างที่ Forsaken มันไม่มีอ่ะ ผมก็อยากจะไปทำเกมพวกนั้นบ้างนะฮะ เอาจริงๆ ผมไม่อยากปักหลักกับ Forsaken 100%ผมไม่อยากเอาชีวิตทั้งหมดของผมมาอยู่กับ Forsaken วันไหน Forsaken มันปิดตัวงี้แบบผมอาจจะกลายเป็นขอทานเลยก็ได้ ก็ในคลิปนี้นะถ้าเกิดสรุปรวมๆแล้วก็คือ ผมเนี่ยเริ่มเบื่อ Forsaken ทั้งในด้านของดราม่า dev Community แล้วก็ตัวของหลายๆ คนในช่องของผมเองนะฮะที่พยายามจะให้ผมทำเกมนี้อย่างเดียว คือคลิปนี้อาจจะเป็นเหมือนผมมาบ่นนะฮะแต่ว่า ผมไม่ได้พยายามจะตัดพ้อเลยนะแค่บอกว่าผมเนี่ยขออนุญาตไปทำเกมอื่นบ้างนะ ไม่ได้จะปักหลักอยู่กับ Forsaken อย่างเดียวนะฮะอย่างที่พูดไปบางอัปเดตของ Forsaken ต่อจากนี้เนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้ทำนะฮะไหนๆมันก็ยังมีช่องคนไทยคนอื่นที่เขาทำดีกว่านี้เป็นร้อยเป็นหมื่นเท่าอยู่แล้วเนาะก็เขาก็น่าจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าผมอยู่แล้วล่ะแต่ถามว่าถ้าเกิดผมจะเลิกเล่น Forsaken ไปเลยไหมก็คงจะไม่ครับผมไม่ได้เกลียดเกมนี้หรืออะไรนะฮะแค่รู้สึกว่า passion ที่ผม มีให้ต่อการทำคลิปเกมนี้เนี่ยมันหมด แต่ยังไงก็ไม่ได้หายไปไหนครับผม ผมยังคงอยู่นี่เหมือนเดิมนะฮะ ยังคงนั่งโง่ๆอยู่ในช่องนี้เหมือนเดิม ถึงแม้ว่าตอนนี้ Forsaken มันจะไม่ได้สนุกเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ แต่สิ่งสุดท้ายที่ทำให้ผมยังพอมีแรงเล่นเกมนี้ได้ต่อไปก็คือ FC น้ำดีหลายๆคนที่ยังอยู่ในช่องผมนั่นแหละฮะ ที่ยังทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ไร้ค่าและผมยังมีคนคอยติดตามดูอยู่จริงๆ ถึงแม้ว่าจาก sub 200,000 ที่ผมมีอ่ะมันจะมีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะแต่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นั้นก็เป็นไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่มีความหมายกับผมมากเลย ตัวของผมเนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนอยู่แล้วครับผม แต่ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Forsaken นะที่ทำให้หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไป ภายใน Forsaken เนี่ยผมได้เจอกับทั้งลีโอทั้งคุณแม็ก แทสพีคุณจิบลี่หรือแอดลี่ทุกๆคนที่ผมกล่าวมาเนี่ยก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ดีทั้งหมดครับผม Forsaken มันทำให้ผมนั้นได้มีพันธมิตรมากขึ้นครับผม แต่ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดคุณดูผมจริงๆ จากใจจริงๆ ผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คุณมีความหมายมาก ในคลิปคุณอาจจะเห็นผมหยาบๆห้าวๆ มันก็เป็นแค่ character นะครับผม ตัวจริงๆ ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอก ซึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานคลิปนี้มันก็อาจจะหายไปก็ได้ใครจะรู้ แต่ยังไงก็ตามขอขอบคุณทุกๆคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะสำหรับคลิปวันนี้ผมขออนุญาตไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะครับ